ฉันมั่นใจว่าผู้หญิงทุกคนมีสิ่งนั้นด้วยความเป็นแม่นะคะที่ต้องดูแลลูกบุตรหลาน ด้วยความที่ ทุกๆคนนั้น
สาม กุมภาพันธ์ ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้
เราจะเยี่ยมชมผ้าเลยไหมท่านผู้ว่า เรา ก่อนเมื่อกี้เห็นมีซุ้ม สวัสดี
ครับอันนี้เป็น ลูกศิษย์ของวังธรรมครับเป็นผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมบาร์ของจังหวัดอุดรธานีเรานะครับ
ของดีอุดร
ของดีอุดรธรรมแล้วก็ยี่สิบอำเภอเราเป็นนักเรียนโครงการนำร่องต้นน้ำนะครับอำเภอละสองท่านนะครับแล้วก็ต่อยอดแล้วก็ขยายผลในส่วนของ
ค่ะเชิญ
ไม่เอากล้องผมเหรอ
กลุ่มบทบาทสตรีด้วยในพื้นที่
เปิดอยู่ครับ
เราเป็นตัวแทนจากอำเภอพิบูลรักษ์แล้วก็ทุ่งฝนบ้านดุงส่วนด้านล่างจะเป็นบ้านเลี่ยมที่เป็นของกุมภาวาปีทะเลบัวแดงอ่าเราเราเราเป็นโครงการนำร่องแล้วก็มีกุดจับนะครับและที่ ครับผมอย่างอย่างนี้เป็นแบบไร้ก้างใช่ครับในระยะเวลาห้าเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนนี่คือคือทำวิจัยครับ
โอ้ย
สมาชิกในกลุ่มเราเยอะไหม
อ่าก็
อันนี้มัน auto อะพี่
ยี่สิบอำเภอเลยเหรอ
เป็นหนึ่งนะ
ยี่สิบอำเภอแล้วแต่ละอำเภอก็จะมีกลุ่มกลุ่มย่อยอีกอ่าอย่างทุ่งฝนนี่ก็จะมีสี่กลุ่มย่อยนะครับ
ช่วยเหลือแล้วก็แชร์สิ่งแบบที่เป็นประสบการณ์ความรู้เงี้ยบอกต่อ
ครับเป็นบอกต่อสิ่งที่ดีครับนะครับแล้วก็ขยายโอกาส
ใช่ตลาดก็จะได้
นะครับ
ตัวนี้บวกศูนย์จุดสาม
เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คนเดียวไม่ได้ ระหว่างทาง เราจะไปฝั่ง
ขออนุญาตด้านนี้นะครับท่านครับ
ค่ะ อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ด้านนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
โทษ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 
สำหรับเรื่องนโยบายเนี่ยเดี๋ยวพวกเราคงจะได้รับทราบจาก ความสำคัญของบรรดากลุ่มสตรี เราคิดว่ากลุ่มสตรีนั้นจะเป็นพลังที่จะสามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับสังคมทำให้ครอบครัวชุมชนนั้นมีความกินดีอยู่ดีและเป็นชุมชนสังคมที่มีความสุขดังนั้นเนี่ยนี่คือความคาดหวังของรัฐบาลและของกระทรวงมหาดไทย สมาชิกหรือผู้บริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่รักทุกท่านนะครับและเดินทางมาจากจังหวัดใกล้และไกลก็ก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันนะครับแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้เนี่ยท่านคงจะได้ไปดู คนเก่งแล้วก็มีความรู้ความสามารถอีกท่านหนึ่ง มหาดไทยเนี่ยได้ได้ให้ความเห็นชอบในการนำเสนอ หนุนจากรัฐบาลเป็นเงินสำหรับหมุนเวียนทุกปีทุกปี มากขึ้นเรื่อยๆ
โอเค
นะครับท่านก็เป็นถือว่าเป็นผู้บริหารที่เอาใจใส่ งานสตรีมาก ครับ นี่นี่ ต่อกลุ่มสตรีชุมชนในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศชาติ และเสริมสร้างความเข้มแข็งและสร้างเครือข่ายความร่วมมือของกลไกในการขับเคลื่อนกองทุนโดยเป้าหมายในการดำเนินการจะจัดขึ้นจำนวนสี่รุ่น สี่ ดำเนินการในภาคเหนือในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่
ได้รับการยอมรับนั่นก็เป็นเพราะว่าความ อุปสรรคในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะการที่เราเองไม่สามารถที่จะมี ศักยภาพในการที่จะไปประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัวได้ท่านจึงได้คิดกองทุนนี้ขึ้นมานะคะร่วมกับคณะทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่ คิดแล้วว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะให้สตรีได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นั้นเนี่ยจะทำให้เขามีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นยอมรับจากทุกภาคส่วนทางสังคมแต่ถ้าหากว่านโยบายของรัฐบาลได้ให้ความสำคัญอำนาจที่เป็นความนุ่มนวลมากที่สุดจะเรียกว่าซอฟต์เป็นแม่เนี่ยมีแตกต่างนะคะจากเพศอื่นๆเป็นได้และสามารถทำให้การทำงานของเรานั้น สิ่งที่ รัฐบาลอยากที่จะเห็นสังคมที่มีเห็นสังคมที่สวยงามให้ร่วมมือกันทำงานด้วยแย้งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะเป็นเกิดความร่วมมือร่วมใจนโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยค่ะทุกคนคิดแล้วก็ชีวิตของพี่น้องประชาชนถ้าหากว่ารัฐบาลภาคส่วนด้วยดีประชาชนหรือภาคประชาชนค่ะมันก็จะทำให้การทำงานในการขับเคลื่อนนโยบายอื่นๆนะคะที่รัฐบาลได้นำเสนอออกมา แต่ดิฉันคิดว่าในโลกที่มันเปลี่ยนไปทุกๆวันโซเชียลต่างๆ เอ ไอ อยู่แล้วใช่ไหมคะในการที่ในวันที่ทุกคนเป็นเรื่องยากแต่ก็สำเร็จขึ้นได้เช่นเดียวกันรู้ใฝ่หาค่ะที่ทางรัฐบาลได้ได้รับสิ่งความสำเร็จไปได้เรามีพี่น้องมีความสำเร็จของเอ่อให้ทุกคนได้ร่วมค่ะนั่นก็คือสิ่งตั้งใจมากที่สุดโปรแกรมสำหรับวันนี้นะคะสิ้นนะคะไม่ต้องกลัวว่าข้อความนั้นจะตกไปอยู่ในมือของคนอื่นนะคะดิฉันรับเองค่ะก็จะเช็คเองแล้วก็จะได้รับทราบปัญหาของพี่ๆด้วยนะคะด้วยความตั้งใจจริงๆจากทางรัฐบาลโดยคณะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอยากจะเห็นพลังของผู้หญิงได้ร่วมกันสร้าง
ได้แตะมือไปที่แท่นพิธีทางด้านหน้าเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือร่วมใจการเดินหน้าขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ความยั่งยืนนับถอยหลังไปพร้อมกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ และนี่คือการเปิดโครงการเวทีร่วมคิดร่วมสร้างสานพลังสตรีสี่ภาคเดินหน้าขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ความยั่งยืนอย่างเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะสวยเก่งพี่น้องสื่อมวลชนได้บันทึกภาพค่ะเชิญพี่น้องสื่อมวลชนค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ขอพลังบนเวทีหน่อยได้ไหมคะอาจจะแบบว่ายกมือขึ้นมาส่งพลังกันนิดนึงเพ่ในใจก็ได้ค่ะ เพชรบูรณ์นะคะเซรามิกบึงสามพันโอ้โหบึงสามพันสวยงามมาก ไปพัฒนากันมาเพิ่มเติมแล้วใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่แค่ท่านรัฐมนตรีนะคะท่านอธิบดีก็มี ช่วงนี้เป็นเวลาที่ทุกท่านนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกัน ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเนาะเวลาถ่ายภาพร่วมกันนะคะเป็นจุดเช็คอินแต่ละจุดจะได้เสื้อผ้าเครื่องเล่นของพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ในส่วนของยุทธศาสตร์ของทางกองทุนของเรานะคะเราก็มีความตั้งใจที่จะให้สมาชิกสตรีนะคะ พี่น้องสตรีทุกคนนะคะสามารถที่จะสร้างความมั่นคงของตนเองแล้วเนี่ยก็จะสามารถยกระดับความ การ เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อยอดของร้านค้าต่างๆ
ที่สามรชัยภูมิมาถึงที่หนองมง ต้องโดน
หมูกระจกค่ะ
อ๋อ น้ำพริกหมูกระจก จากที่ไหนนี่ หมูม่นอืม
ได้เลยค่ะข้าวแต่น้ำแตงโมค่ะ
อ่าจากที่ไหนคะนี่
ไอ้บ้านผือค่ะ
บ้านผือ
ค่ะ
อิสระจะรอความแก่ ถ้าอยากเป็นสาวพันธุ์ดี ดีที่สุดต้องกินธัญพืชสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่นะคะ เมื่อนี่สิมา อันเขาแล้วมาหน่อย